โยโย่สวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมแล้วก็นี่ครับเหมือนเดิมนะครับเรากดมังกรในทุ่งนะครับและเราก็นี่ครับกลับมานะครับกับการนี่ชนะแล้วครับชนะที่1แล้วนะก็คือคุณโมเน็ตตรงนี้นะครับผมมานี่นะเราก็เข้ามาประลองแข่งขันคัดเลือกแชมป์ก๊กนะครับผมก็มา ก็นี่ครับคัดเลือกกันทีนี้เราก็หวังจะเป็นที่1นะครับก็ลองดูว่าเราจะมีโอกาสไหมนะ ก็ต้องดูกันต่อไปแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าบางทีเราก็ชนะบางทีเราก็แพ้นะครับผมก็ต้อง วนๆดูกันไปว่าเราจะสู้ได้ไหม มา ดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ต่อนะ ตรงนี้พบมังกรในทุ่งเมื่อกี้เรารีบเลยเรารีบกดเพราะว่านี่ครับผมเห็นไหมยังกดเหมือนเดิมนะกดทุกครั้งนะครับทุกรอบ กดทุกรอบแต่กดเรากดครั้งละ1นะครับผมกดครั้งละ1แล้วก็นี่ครับ เรามีอยู่ 29,300 จิตแล้ว เพื่อที่เราจะมากดเศษโจปูอี้นะแต่ว่าตอนนี้กดได้เท่าไหร่73 อันนะ73 อันก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เราก็กดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็น่าจะได้สักตัวหนึ่งอ่ะเนาะเพราะว่า บวกกับตอนนี้เศษที่เรามีนะเรามีหีบในหีบอยู่30นะ แล้วก็ตรงนี้ครับผม ตีเมืองยึดดินแดนนะ ตีเมืองยึดดินแดนตอนนี้เนี่ย เราก็ดูแล้วเราก็มีโอกาสขึ้นที่2นะแต่ว่าที่2ที่1ก็ไม่เป็นไร120อาจจะได้ที่3ก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้120ก็ตีไปก็เราคิดว่าเราอาจจะได้สัก2ตัวกำลังดีนะ อยากจะได้สัก2ตัวนะครับผมก็มา ก็ต้องมาลองดูกันนะแต่ว่านี่กลับมาดูตรงนี้ครับกลับมาดู ตรง ประลองนี่ครับประลองเซิร์ฟนะครับ มา นี่ โอ้โห นี่ครับอิจฉาคนมีกลไฟนะครับใช่ครับเพราะว่าเราเพิ่งทำกลไฟมานะครับผม ก็เลยมาเพื่อการนี้แหละครับผมทำให้แบบว่าได้เปรียบมากๆนะแล้วก็เราก็มารอลุ้นดูกันนะครับว่าเราจะ ชนะได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้ว มันไม่แน่นอนครับมันไม่แน่นอนจริงๆมารอดูตรงนี้นะเราก็พยายามตีลองตีคุณโมเนตไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเรามีโอกาสแพ้ไหมนะ ไหนมาลองดูนะ นี่ครับแล้วก็ โบ๊ะเข้ามาแล้วก็นี่ครับบางทีตีไม่ตายนะถ้าตีไม่ตายคือเราแพ้นะเห็นไหมถ้าเราตีกำเหลงไม่ตายคือเราแพ้นะก็ต้อง ลุ้นดวงกันบ้างมีลุ้นดวงกันบ้างแต่ว่าถ้าเราตีกำเหลงตายเราชนะมาดูอีกทีว่าเราตีกำเหลงตายไหม โบ๊ะ อ๋อ โอ้โห นี่ครับถ้าตีกำเหลงตายเราชนะนะครับ มา เหมือนเดิมเหมือนเดิมไหนลองดูพยายามดูว่าจุดอะไรที่แตกต่างกันนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นคลีนะขอลองดูว่าติดคลีไหมนะ โบ๊ะโอ้โห เนี่ยครับตีแรงมากๆลองตีไปเรื่อยๆครับลองตีไปเรื่อยๆว่าเขาจะ แก้เกมยังไงนะ ไหนขอดูซิ โบ โอเค ส่วนใหญ่ก็ชนะแล้วนะครับแต่ว่าแหมต้องดูว่าเขาจะ จัดตัวยังไงนะวางตัวยังไง มาลองดู โอเค เรายังชนะอยู่นะทีนี้มาเรา อาจจะอำพรางนะครับผมถ้าเราเห็นไหมครับ ถ้าเราวางแบบนี้เราน่าจะแพ้นะครับไหนลองดู นี่ครับเราไว้นี้แล้วทีนี้เขาก็จะตีเราแล้วก็ตายไปแล้วครับแพ้นะครับเห็นไหม อยู่ที่การวางตัวด้วยนะครับแต่ว่าเรา วางตัว หลอกๆไว้ครับ วางตัวหลอกๆไว้ แฮ่ๆมาลองดูกันต่อเราคิดว่าตอนนี้เราน่าแต้มเราน่าจะได้ที่1นะ มาตอนนี้นะครับเราโอเค เราเข้ารอบมาแล้วนะครับเราเข้ารอบมาแล้วทีนี้เราก็มาดูต่อไปนะว่า เราจะเข้ารอบได้ลึกขนาดไหนนะครับ เราอาจจะลองเปลี่ยนอย่างนี้ดูนะ ขอลองหน่อยอุ๊ยกดผิดอีกแล้ว ตอนนี้คู่แข่งเราคือโมเนตคนเดียวนะเพราะนั้นเราจะลองตีเขาดูนี่ครับเขาเปลี่ยนมาไว้เอากำเหล่งมาไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ ถ้าไว้กำเหล่งไว้ข้างหน้านี่เรามีสิทธิ์แพ้เลยนะเนี่ย มีโอกาสครับมีโอกาส มา อยู่ตรงไหนวะมา โอเค เราเจอท่านยูบอยก่อนนะมา อุ้ยหลบ สวยแล้ว โอ้โหยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ฮู้ เมื่อกี้หลบนะโอ้โห จ้าเอ๋มาแล้วครับผมมารอบนี้นี่มาขอกำเหลงฟันแน่นๆแบบไม่ติดมิสดูนะมาโบ๊ะทีนึงนั่นแหละครับ นะครับทีเดียวตายไปเลยนะโอเคมา รอเขารอบต่อโอ้มีนาโปเลียน แต่ว่าสิ่งที่ทีมที่เรากลัวที่สุดก็คือโมเนตนะครับ มาเราก็พยายามตีไปเลยว่าดูว่าเขาจะ แก้ทางเรายังไงมาดูอย่างนี้ต่อว่า เรายังจะตีได้ไหมอีกทีนะมา โบ๊ะ โบ๊ะ ได้ไหมแล้วก็สุดท้ายโอเคยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะโอเค เราพยายามตีไปเรื่อยๆนี่ครับเขาก็เปลี่ยนกำเหลงมาไว้ตรงนี้แล้วนะเห็นไหมแล้วมาลองดูว่าถ้าเขาเปลี่ยนกำเหลงไว้ตรงนี้แล้วเราจะตีได้ไหมนี่ครับบางทีตีไม่ตายเห็นไหมครับ บางทีตีไม่ตายเนี่ยเราก็เสียเปรียบนะเราก็จะแพ้ได้ นี่เห็นไหมมีโอกาสเราก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะ มา ดูต่อ นี่ครับเขาก็พยายามเปลี่ยนเพื่อที่จะมาชนะเราเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยครับโอ้โหมีโอกาสแล้วไม่ตายอีกแล้วนะ แต่คราวนี้ชนะมา นี่ครับเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคเนี่ยครับเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาวิธีชนะเราเหมือนกันนะแต่ก็เอามา ก็ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับว่าจะแพ้หรือชนะก็ ยังไงก็ได้แต่ว่าอันนี้เราดูเพื่อความสนุกสนานนะครับเนี่ยเพื่อความมันอยู่ตรงนี้แหละมา โบะเข้ามาแล้วโอเค พอมีกลมองไฟมันก็จะอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับ บางคนถามว่ากลมองไฟหรือโทสะเทพไฟคือเหมือนผมมองว่ามันเหมือนกันผมใช้บางทีบางคนเขาก็เรียกใช้กลมองไฟผมก็เลยพูดตามเขานะครับผม นี่แหละครับ มา ขออีกสักที แล้วก็เราก็จะมาตัวตัวกับเขาแหละ โบะโอเค มาทีนี้ เนี่ยครับเห็นไหมเขาพยายามเปลี่ยน ตำแหน่งนะ แต่ว่า ต้องลองดูครับเราต้องรีบฆ่ากำเหลงเขาให้ตายนะภายในดาบเดียวนะ ก็มาลองดู เนี่ยครับ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าผมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะผมแพ้ก็ถือว่าเขาก็เก่งจริงเพราะว่าผมก็ขอความสนุกสนานอย่างเดียวแล้วกันมาดูกัน มา โบะมาตีแล้วตายแล้วมาต่อ นี่ครับแต่ว่ากำเหลงเขา โอ้โหกำเหลงไม่ตายฮู้ กำเหลงไม่ตายเว้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยฮู้เสี่ยวเกี้ยวยังอยู่ ฮู้ โหอะไรวะเนี่ย โอ้แต่ครั้งนี้เห็นไหมแต่ครั้งนี้เขาได้เริ่มก่อนนะและเขาเอาเจียวยี่มาเปิดนะโอ้โห ลุ้นมากมีลุ้นมาก ผมบอกเลยว่าเขาก็ยังเป็นแบบ คนที่น่ากลัวนะ คนอื่นนี่คือผมมีโอกาสชนะ 100% แต่คนนี้นี่ มีโอกาส ชนะไม่ 100% นะก็มันต้องลุ้นกันเนี่ยแหละคือความมันนะครับมา 3 2 1 มาเป็นไง อุ๊ย ไม่ขึ้นแสดงว่าผมแพ้นะเนี่ยผมแพ้ใช่ไหมมันไม่ขึ้นแชมป์นะมันไม่ขึ้นแชมป์เพราะนั้นผมแพ้นะ มาขอดูว่าเราแพ้แบบยังไงแล้วก็ นี่ครับตีกำเหลงไม่ตายนะโอเค ตีกำเหลงไม่ตายแล้วกำเหลงตีเราตายแทนโอเค มา สุดท้าย โอ้ มาเขาเล่นตรงนี้นะทีนี้ผมจะเปลี่ยนนะ เอากำเหลงมาไว้ข้างหลังสุดไปข้างล่างสุดนะเดี๋ยวนะ ยากมากเลยเขาเอากำเหลงไว้ตรงกลาง ผมจะตียังไงดีเนาะ มาขอลองดูนี่แหละ วู้แพ้เว้ยมานี่แหละครับความสนุกสนานนี่ โอ้ยกำเหลงเขา ไม่ตายอุ้ยโอ้โหตีไม่กำเหลง โอ้โหอะไรวะ เฮ้ย ตีกำเหลงมิดครับ โอเคนั่นก็คือจบแล้วโอ้มันมากผมมันมากผมไม่เสียใจเลยแต่ว่าถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ว่าเนี่ยครับนี่คือมันมากเพราะว่ายังไงคุณโมเนกเขาก็ยังเก่งอยู่นะเพราะว่าพลังเขาเยอะกว่านะเดี๋ยวผมต้องรออีกนิดต้องขอเลเวล95ก่อนขอเลเวล95แล้วน่าจะมีอะไรเปลี่ยนอีกเยอะนะครับผมน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแน่นอนโอ้โหแต่ว่านี่คือสนุกมากสนุกมากจริงๆไม่เสียใจแต่เสียดายนะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อที่ดูนี่แหละครับผมศึกราชาลุ้นๆกันไหนวะไม่ใช่เว้ย ไหนวะ อ๋อมันจบไปแล้วมันหายไปแล้วนี่แชมป์ค่ายอยู่ตรงนี้นะโอเคนี่ครับก็มีประมาณนี้ผมไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับโยโย่